ผมเป็นครูเอกชนทำงานมันก็อิสระค่อนข้างที่จะสบายเราอยู่อย่างนั้นก็ได้แต่มันก็คือเป็นลูกจ้างเขาจุดเริ่มต้นการเลี้ยงให้คนแก่มีกิจกรรมเอามาเลี้ยงแบบเป็นเพื่อนเป็นลูกเป็นหลานก่อนตัวแรกที่เอามาเลี้ยงคือซีซ่าอายุหนึ่งปีแล้วก็สามารถตั้งท้องเป็นแม่พันธุ์ได้ก็เราก็ลองขายดูว่าจะขายได้หรือเปล่าโค้ดขายดูเออไม่เกินสองเดือนได้บ้านหมดเราก็เลยเริ่มจุดนั้นซื้อแม่พันธุ์เพิ่มปัจจุบันเลี้ยงก็อยู่ในกลุ่มสายพันธุ์ก็เป็นพิทบูนะครับผลผลิตปัจจุบันฟาร์มเราจะประมาณสักสิบคอกได้นะครับแน่นอนว่าพวกเราทุกคนมันก็ต้องการความสุขเนาะการเลี้ยงเนี่ยก็คือมันเป็นความสุขที่อิสระเราเป็นนายของตัวเองแล้วได้อยู่กับครอบครัวเวลาส่วนตัวเราก็สามารถทำอย่างอื่นที่มีประโยชน์ได้มากขึ้น
แนะนำตัวนะครับ
ครับสวัสดีครับผมชื่อนายธนัทเสนารักษ์ครับเป็นผู้ดูแล Apple Farm ครับอยู่ที่บ้านหนองหลุบนะครับตำบลแดงใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับ
ที่มาของ Apple Farm ครับ
เริ่มแรกนี้ก็คือผมเป็นครูเอกชนก็เป็นแผนกสองภาษานะครับถ้าเปรียบเทียบกันทำงานมันก็อิสระค่อนข้างที่จะสบายเราอยู่อย่างนั้นก็ได้แต่มันก็คือเป็นลูกจ้างเขาแล้วเราก็เลยหาช่องทางว่าทำยังไงเราถึงจะมีอิสระในการใช้ชีวิตมากกว่านี้ Apple Farm นะครับเป็นชื่อที่เราเพิ่งเปลี่ยนมาไม่นานนี้แต่ก่อนเริ่มทำครั้งแรกชื่อว่าสวัสดีฟาร์มเปลี่ยนเป็น Apple Farm เพราะว่าแฟนชื่อ Apple แล้วก็ว่าเป็นชื่อที่ดีมันจะสามารถที่จะเก็บเงินได้ก็เลยใช้เป็นชื่อ Apple Farm จุดเริ่มต้นการเลี้ยงทีแรกเราเลี้ยงแบบให้คนแก่ไม่เหงามีกิจกรรมเอามาเลี้ยงแบบเป็นเพื่อนเป็นลูกเป็นหลานก่อนตัวแรกที่เอามาเลี้ยงคือซีซ่าซีซ่าอายุหนึ่งปีแล้วก็สามารถตั้งท้องเป็นแม่พันธุ์ได้ก็คลอดคอกแรกนี้ได้แปดตัวเราก็ลองขายดูว่าจะขายได้หรือเปล่าโค้ดขายดูเออไม่เกินสองเดือนเด็กน้อยตั้งแต่เกิดมาอายุไม่ถึงสองเดือนก็ได้บ้านหมดเราก็เลยเริ่มจุดนั้นจากนั้นก็วางแผนขั้นต่อไปคือซื้อแม่พันธุ์เพิ่มซื้อมีมี่มีมี่นี่เป็นสายบัฟด็อกที่ใหญ่กว่าพิทบู original ขึ้นมาหน่อยครับซื้อมาในราคาที่พอสมควรพอพร้อมเป็นแม่พันธุ์เราก็เอามีมี่ไปผสมกับไฮยีน่าซึ่งเป็นการกระโดดที่ค่อนข้างก้าวใหญ่ของฟาร์มเรานะครับเพราะว่าเราขายหมาราคา เจ็ดแปด พัน แล้วเราไปลงทุนผสมเนี่ยในราคาหลักหลายหมื่นครับรวมการผสมก็ ห้าหมื่น ทั้งการเดินทางทั้งอะไรแล้วคลอดออกมาได้ลูกสิบเอ็ดตัวอยู่รอดปลอดภัยทุกตัวก็เลยมาเป็นรุ่นต่อไปคือรุ่นอากิล่ารุ่น Honda ที่เป็นพ่อพันธุ์ของพวกเราปัจจุบัน
ปัจจุบันเราเลี้ยงสายพันธุ์ไหนครับ
ปัจจุบันเลี้ยงก็อยู่ในกลุ่มสายพันธุ์ก็เป็นพิทบูนะครับแต่พิทบูเนี่ยเขา แบ่งย่อยออกมาเป็นดั้งเดิม Original ถ้าใหญ่กว่า Original ก็เป็น Red Nose อันดับสามก็เป็น Buff Dog สี่ก็เป็น Band Dog ที่เห็นในข่าวหนังสือพิมพ์นะฮะแล้วก็ตอนนี้เขาก็พัฒนาขึ้นมามันจะย่อยลงไปเป็น Concept Dog จากกลุ่มพิทบูลครับปัจจุบันเรามีพ่อพันธุ์อยู่หนึ่งตัวนะครับชื่อ Honda เนี่ยซึ่งเป็นลูกของ มิมี่กับ ไฮยีน่านะฮะมีสายเลือดของปลดปล่อยเบรเกอร์สาหร่ายของ ยู ดี Farm ครับเบรเกอร์กับปลดปล่อยนี่ก็ของคุณเป้ไฟเตอร์ฟาร์มครับแม่พันธุ์เราจะมีหลากหลายนะครับเริ่มแรกเราก็จะมี ทรงดั้งเดิมก็มี Red Nose Band Dog Buff Dog ที่จะสามารถเอาผสมกับ Honda ได้ครับ ยกเว้น พี่น้องคอกเดียวกันจะไม่ผสมกัน
ปัจจุบันฟาร์มเรามีการผลิตหมากี่คอก
ผลผลิตปัจจุบันฟาร์มเราจะประมาณสักสิบคอกได้นะครับก็จะต่อเนื่องไปเรื่อยๆบางทีก็คอกเดียวบางทีก็สองคอกสามคอกไล่เลี่ยกันในการคลอดเนี่ยแล้วก็จะจัดการโดยเราจะให้แม่หมาเนี่ยได้พักฮีส ก็คือพักการมีลูกถ้าติดต่อกันประมาณสองหรือสามคอกเราก็จะให้หยุดพักหนึ่งก็คือข้ามไปไม่ผสมตอนที่เขาฮีทมาหรือเป็นสัตว์นะครับแล้วก็ค่อยผสมในรอบถัดๆไปอันนี้คือต่อปี
ช่องทางการขายหรือว่าลูกค้ารู้จักเราทางไหนครับ
ช่องทางที่เราใช้นะครับ ก็เป็นโซเชียลมีเดียเป็นหลัก และเราก็สร้างเพจของฟาร์มเราด้วยชื่อว่า Apple Farm แล้วก็มีชื่อต่อๆไปเป็น Pitbull เป็น Band Dog Buff Dog อะไรเนี่ยแล้วใช้ Facebook ใช้ TikTok Instagram ในการโปรโมทนะครับก็มีผู้ชมผู้สนใจเขาก็จะทัก เข้ามาหาเราเอง
ขั้นตอนการเลี้ยงเราเลี้ยงยังไงครับ
ขั้นตอนการเลี้ยงนะครับตั้งแต่หนึ่งผสมผสมเสร็จเราก็ดูว่าแม่พันธุ์นั้นผสมติดไหม ถ้าติดแล้วเราก็ดูแลบำรุงครรภ์ให้กินวิตามินได้ส่วนพวกแคลเซียมหรืออะไรเนี่ยเราจะให้เขากินหลังที่เขาคลอดแล้วก็คือเสริมลูกหมาคลอดออกมาก็จะได้กินนมแพะเสริมเข้าไปแล้วก็เตรียมอาหารหมาเล็กนี่ก็จะเป็นสองมื้อมื้อเช้ามื้อเย็นหมาใหญ่นี่จะเป็นมื้อเดียวนะครับเฉพาะมื้อเย็นตอนเที่ยงถ้าอากาศร้อนเราก็จะให้พวกนมผสมโยเกิร์ตพวกของหวานๆเนี่ยให้เขากินได้ดูแลพิเศษนี่ก็คือสำหรับแม่หมาที่ท้องนะครับเราก็เสริมวิตามินเข้ามาเอาใจใส่ว่าเขาเป็นอยู่ยังไงร่างกายเขาดูแข็งแรงปกติดีไหมอะไรครับ การเลี้ยงดูนะครับรักษาความสะอาดนะครับไม่ให้มีกลิ่นไม่ให้เสียงหมาของเราไปรบกวนเพื่อนบ้านให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อนบ้านที่อยู่รอบเราเนี่ยนะครับเราก็ขอบคุณในน้ำใจความเมตตาที่มีให้นี่ถือเป็นความโชคดีฟาร์มเราเพราะว่า บางคนอยากจะทำฟาร์มหรือทำฟาร์มแล้วเจออุปสรรคว่าเพื่อนบ้านไม่ชอบเพื่อนบ้านไปร้องเรียนอะไรอย่างเงี้ยเราก็โชคดีในจุดจุดนี้การจัดการกลิ่นก็จะเป็นพวกใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับผสมน้ำแล้วก็ฉีดพรมกลิ่นก็หายการเลี้ยงหมาเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะเลี้ยงได้ดีตลอดรอดฝั่งช่วงมีโรคภัยไข้เจ็บมาเราก็โดนเหมือนกันอย่างปีที่แล้วก็หมาเป็นหวัดทั้งฟาร์มเราก็จ่ายเงินไปหลักหมื่นเพื่อที่จะรักษาไข้หวัด และกัลยาณมิตรที่เราได้รับก็คือจากฟาร์มต้นสายไม่ว่าจะเป็นมีมี่ของ ยู ดี Farm จากอุดรนะครับแล้วเจ้าของฟาร์มบูลลี่ใช้เพจว่าพิทบูกลางป่านะครับก็ให้คำแนะนำเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน
ข้อดีครับผม
ข้อดีก็แน่นอนว่าพวกเราทุกคนมันก็ต้องการความสุขเนาะการเลี้ยงเนี่ยก็คือมันเป็นความสุขที่อิสระฟาร์มเราจะเว้นไม่ทำตอนไหนเราก็ทำได้นี่ก็คือมันเราเป็นนายของตัวเองแล้วได้อยู่กับครอบครัวเวลาส่วนตัวเราก็สามารถทำอย่างอื่นที่มีประโยชน์ได้ มากขึ้น
ช่องทางการติดต่อครับ
ช่องทางการติดต่อนะครับก็จะมี Facebook ที่เป็นส่วนตัวแล้วก็เพจของ Apple Farm นะครับเพจก็เป็น Apple Farm ภาษาไทยครับนอกจากนั้นก็เป็นเบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า แปด สี่ สาม แปด ห้า แปด เก้า ครับ